ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP สามสิบเจ็ด ตอน ชานหมากหลวงปู่สวงกลายเป็นพระปิดตาตอนที่สอง จากคลิปที่แล้ว จู่ๆชานหมากที่หลวงปู่สวงให้นายจุมเอาไว้ ได้กลายเป็นพระปิดตาอย่างอัศจรรย์ จนเป็นข่าวดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน จากผ้าขาวที่มีภาพวาดจากฝีมือของหลวงปู่ ได้กลายเป็นผ้ากันฝนได้ และชานหมากของหลวงปู่ กลายเป็นพระปิดตา ต่อมาไม่ได้ดังแค่เฉพาะในหมู่บ้านแซออเท่านั้น แต่ดังไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยอย่างเช่น จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นเรื่องที่นายจุมแต่งขึ้นมาเอง จึงมีหลายคนมาขอพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หากเป็นเรื่องจริง พระปิดตานี้จะต้องเป็นของดีของวิเศษ แคล้วคลาดสามารถป้องกันรักษาผู้เป็นเจ้าของได้ ถึงกับมีคนมาวางเงินขอพิสูจน์ ตอนแรกนายจุมก็ปฏิเสธ กลัวว่าจะเป็นการลบหลู่หลวงปู่สวง พอโดนคนนี้ท้าพิสูจน์คนโน้นแย่หาว่าแกโกหกสร้างเรื่องบ้าง จนนายจุมทนไม่ไหว จึงยอมให้พิสูจน์ โดยมีคนมาจากจังหวัดบุรีรัมย์เดินทางไปพิสูจน์กันในป่าทางทิศใต้ของเขาพนมรุ้ง ได้มีญาติพี่น้องของนายจุมและเพื่อนบ้าน เดินทางไปเป็นเพื่อนนายจุมด้วย และไปดูเขาพิสูจน์กัน ครั้นถึงเวลาพิสูจน์ นายจุมยกมือขึ้นพนมเพื่อขอขมาหลวงปู่สวง และขออำนาจบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครอง อย่าให้พระปิดตานี้เป็นอะไร เมื่อเสร็จแล้ว นายจุมก็นำพระปิดตาไปวางไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ ทุกคนยืนดูด้วยความระทึก ต่างก็เดาไม่ถูกเลยว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างไร เมื่อคนทดสอบพร้อม อุปกรณ์พร้อม คนที่ทำหน้าที่การทดสอบเล็ง รีตา แล้วกลั้นลมหายใจ สับไก แล้วก็ดังแชะแชะแชะสามครั้ง ปรากฏว่า กระสุนไม่ทำงาน ครั้งที่สี่ ดังเปรี้ยง กระสุนทำงาน แต่ไม่โดน คราวนี้เขาขยับเข้าไปใกล้อีกหนึ่งก้าว สับไกอีกครั้ง ก็ไม่โดนเช่นเดิม เหลือครั้งสุดท้าย คราวนี้เขาขยับเข้าไปแทบจะชิดเลย นายจุมตะโกนร้องห้ามด้วยความตกใจว่าอย่าเลยมันใกล้เกินไป แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเขาต้องการพิสูจน์ให้มันรู้ว่า ใกล้ขนาดนี้ ไม่โดนให้มันรู้ไป สิ้นเสียงดังเปรี้ยง เปลือกต้นไม้ที่นายจุม เอาพระไปวาง ฉีกปลิวกระจาย ทุกคนคิดว่าพระปิดตาคงแหลกไม่เหลือแน่ ผิดคาดครับ เมื่อพระปิดตาของหลวงปู่ ยังคงอยู่ที่เดิม ส่วนกระสุนเฉียดไปโดนข้างๆหมด ทุกๆคนณที่นั้น เงียบกริบไปชั่วอึดใจ จากนั้นจึงเป็นที่กล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ ของพระปิดตาชานหมากของหลวงปู่สวงว่า มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน จากนั้นมา จึงมีแต่คนมาขอเช่า ขอซื้อ ด้วยราคาที่สูงมาก แต่นายจุมก็ไม่ยอมให้ใครเลย แถมยังหวงมากซะด้วย เพราะว่าเป็นของที่ได้จากหลวงปู่ จึงสร้างความผิดหวังให้กับคนที่ไปขอเช่าตามๆกัน ต่อมามีพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าหลวงพ่อสงวน ในวันที่มีการพิสูจน์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญคำหมาก หลวงพ่อก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย หลวงพ่อเองก็เป็นคนติดตามแวะเวียนไปกราบไหว้หลวงปู่อยู่เป็นประจำ ทั้งยังมีความศรัทธาในบุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่ เคยขอของดีจากหลวงปู่ แต่ก็ไม่เคยได้ของดีจากหลวงปู่เหมือนกับนายจุมเลย หลวงพ่อได้แวะเวียนมาหานายจุม ด้วยประสงค์อะไร ก็ไม่มีใครคาดเดาได้ จนสนิทสนมกันได้รับความไว้วางใจจากนายจุมและหลวงพ่อเพราะจะดูออกว่านายจุมต้องการอะไร ครั้นจะขอพระคำหมากหรือว่าขอเช่าพระคำหมากจากนายจุมคงไม่ได้อย่างแน่นอน วิธีเดียวเท่านั้นที่จะได้มาก็คือ เอาสิ่งของที่นายจุมต้องการมาล่อ จึงบอกกับนายจุมว่า ขอเอาพระปิดตาชานหมากของหลวงปู่เพื่อจะไปทำพิธีขอโชคขอลาภ ซึ่งพิธีนี้จะต้องทำคนเดียวกลางป่าช้าช่วงเที่ยงวัน นายจุมเชื่อสนิท ด้วยความที่หลวงพ่อเป็นพระภิกษุ ที่นับถือหลวงปู่สวงเหมือนตน และด้วยเกิดความโลภขึ้นในใจ หวังจะได้โชคได้ลาภ ยากรวยจึงให้ไป และหลวงพ่อบอกว่า เมื่อทำพิธีเสร็จแล้ว เมื่อได้โชคได้ลาภมาจะแบ่งให้นายจุม เวลาผ่านไปนานหลายเดือน ทุกอย่างเงียบ นายจุมจึงได้ชวนลูกชาย เดินทางไปหาหลวงพ่อ และแล้ว ก็ได้คำตอบ ที่ทำให้ทั้งสองพ่อลูกถึงกับอึ้งพูดไม่ออก หลวงพ่อตอบว่า พระชานหมากนั้น ถูกฟ้าผ่าเสียหายหมดแล้วในช่วงทำพิธี ที่ไม่ได้เอาเงินไปให้เอาพระไปคืนเพราะว่าทำพิธีไม่สำเร็จ ไม่ได้โชคได้ลาภ พระก็แตกเสียหายยับเยิน ไม่มีเหลือแม้แต่เพียงนิดเดียว เป็นคำตอบที่ทำให้สองพ่อลูก ต้องคอตกกลับบ้าน โดยไม่ได้กราบลาหลวงพ่อเลย และคำตอบของหลวงพ่อ ก็ยังคงค้างคาใจ อยู่จวบจนทุกวันนี้ หลวงพ่อรูปนี้เป็นผู้ออกเหรียญหลวงปู่รุ่นห้าร้อยพรรษา ปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้ว ต่อด้วยความรักและเป็นห่วงลูก เมื่อลูกสาวและลูกเขย จะย้ายไปอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี แต่เนื่องด้วยนายจุมไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรจะแบ่งให้ จึงตัดสินใจ ยกผ้าขาวที่หลวงปู่ให้ไว้ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกสาว ได้อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาหากินร่ำรวย ต่อมาลูกสาวก็โยกย้าย ไปทำมาหากินหลายจังหวัด ในช่วงที่ไปอยู่ที่อำเภอผาเสด็จ เพื่อนบ้านได้นิมนต์พระ มารดน้ำมนต์ที่บ้าน เพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้าน เนื่องจากมีปลวกก่อตัวขึ้นที่ใต้ถุนบ้าน ซึ่งเป็นความเชื่อของคนแถวนั้น ลูกสาวในจุ่ม ก็ไปร่วมพิธีด้วย โดยได้นำผ้าขาวของหลวงปู่ติดตัวไปด้วย ปรากฏว่าลูกสาว ได้สร้างความฮือฮาและประหลาดใจให้กับทุกคนที่มาร่วมงานในวันนั้น เพราะขณะที่พระรดน้ำมนต์หมดเป็นองค์ๆทุกคนเปียกโชกไปหมด ยกเว้นลูกในจุนคนเดียวที่ไม่เปียก มันเกิดขึ้นได้อย่างไร คือสิ่งที่อยู่ในใจของทุกคนในวันนั้น หลังจากครั้งนั้นที่หลวงปู่สวงมานอนที่บ้านในจุม ก็ไม่ได้มาอีกเลย และในจุมเอง ต้องเลี้ยงหลาน จึงไม่ได้แวะไปกราบหลวงปู่ แต่ในใจ ยังคิดถึงหลวงปู่อยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งตะวันกำลังโผล่เพล ใกล้จะลับขอบฟ้า จู่ๆหลวงปู่ก็มาหาในจุ่มที่บ้าน พร้อมกับนายดา สร้างความดีใจให้กับนายจุ่มและทุกคนเป็นอย่างมาก แล้วจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นอีกจากการมาของหลวงปู่สวงในครั้งนี้ โปรดติดตามในคลิปหน้า อย่าลืม ช่วยกันแชร์ เพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ กดติดตามและกด Subscribe ให้กำลังใจกับทีมงานช่องท่องตำนานไปกับอริชัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ